สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นจะพามาดูวิธีการนะคะทำให้มะเขือเทศของเรานะคะ แตกยอดแตกพุ่มนะคะ โอเค เราก็ง่ายๆค่ะ เราก็เด็ดยอดเขาเลยค่ะ ยอดนี้เห็นไหมคะ อันนี้นุ่นซื้อต้นใหญ่มานะ มันจะเด็ดยอดออกนะคะ เด็ดออกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เด็ดยอดออกเลยค่ะ ให้เหลือแต่ตออย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกออกมาตรงตาเนี่ยค่ะ เขาจะแตกออกมาหลายกิ่งแล้วเราก็จะได้ผลผลิตเยอะเพิ่มขึ้นนะคะ นะ แค่นี้เองค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกออกมานะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนี่เห็นไหมนุ่นเด็ดยอดไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกออกมาตรง ตรงข้อเขาเนี่ยนะคะ แตกเป็นสองสามเลยนะคะ ทีเนี้ย เราก็จะได้ลูกมะเขือเทศเยอะขึ้นนะคะ ค่ะนี้นะคะก็เป็นต้นมะเขือเทศนะคะ ที่นุ่นได้เด็ดยอดเขาไว้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ยอดเขาก็แตกออกมาตรงข้อตามข้อใบนะคะ ว่ามันจะแล้วยอดมันก็จะมีสามยอดสี่ยอดเลยนะคะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ตัดออกเลยค่ะ เด็ดออกเลยค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ให้ดูต้นนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ยอดออกมาเต็มเลยค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องให้นุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ